ผักอีตู่ไว้กินหน้าหนาว อุ้ยพามาเบิ่งองุ่นก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> องุ่นดำสาสุกแล้วเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าปีนี้ลูกน้อยหน่อยเพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็องุ่นนี่เขาบอกว่าถ้าอยากให้เขาลูกใหญ่นะคะ ให้ตัดเครือเขาให้สั้นลงนะทุกคน ถ้าเครือเขายาวเขาออกลูกเยอะเนี่ย มันจะลูกเล็กแล้วมันเป็นองุ่นพันธุ์เล็กเนาะแต่ว่าถ้าได้ปุ๋ยดีนะมันก็จะลูกใหญ่อยู่ ปีที่แล้วลูกใหญ่นะคะ อันนี้สุกแล้วนะแล้วก็เปรี้ยวมากเม็ดเยอะมากนะทุกคนเนี่ยดูองุ่น อันนี้เป็นองุ่นเปรี้ยวองุ่นทำไวน์นะคะ แต่ว่ากินได้ สุกแล้วดำหมดแล้ว ดู สุกเบิดแล้วจ้ะพี่น้ององุ่นสิกินยังใดไหวนี่ทุกคนเปรี้ยวมากเลยนะเนี่ยดูค่ะองุ่นเดี๋ยวจะไปหาซื้อพันธุ์ที่มันหวานๆมาปลูกใส่กระถางไว้นะพันธุ์นี้กินเปรี้ยว ปีนี้มันลูกเล็กมากเปรี้ยวมาก เอาไปกินกับแจ่วปลาร้านะแซ่บดูกำลังสุกอันนี้ดอกไม้ตัดยอดเขาลงนะคะดูพวกนี้เปรี้ยวนะทุกคนไม่รู้ฝั่งนี้มันหล่น มันหล่นลงมาเครือมันยาวเนาะห้อยตองแต่ง จะเอาไปเกาะไปไหนองุ่นเปรี้ยวนะคะทุกคนเนี่ยเอาไปกินสมเลยพี่น้อง ซื้อแต่ของเปรี้ยวๆมาปลูก เด็ดใบออกอันนี้องุ่นดำองุ่นเขียวลูกใหญ่ค่ะ เพราะว่าเครือเขาไม่ยาวติดลูกปีแรก อันนี้องุ่นดำดกๆพี่น้ององุ่นดำองุ่นเปรี้ยวนะคะองุ่นดำอันนี้องุ่นเขียวค่ะเนี่ย สีเขียว ลูกใหญ่กว่าสีดำต้องตัดให้สั้นลงนะ ตัดเครือเขาให้สั้นๆ นี่ดูค่ะแบบนี้เอาไปดองนะนี่น่าจะกำลังแก่นะนี่ สีเขียวเอาไปดององุ่นหน่อย นี่ค่ะองุ่น อันนู้นสีดำเริ่มสุกแล้ว ดองไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักอีตู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาพาแวะเบิ่งอันองุ่นก่อน อันนี้องุ่นเขียวน่าจะดองได้นะคะทุกคน ออกก่อน <laughs> เด็ดหมากองุ่นมากินส้ม มันมีเม็ด เม็ดมันเยอะนะ กินแบบ ไม่ติดลูกเลยนะเนี่ย ต้นอะไร ต้นโอลีฟ ลูกร่วงหมดเลย เดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่ค่ะพี่น้อง องุ่นเขียวน่าเอาไปดองเนาะ เอาไว้กินกับไอ้นี่ นี่ค่ะพี่น้อง